สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะมาเติมน้ำมันที่ฝรั่งเศสน้ำมันใช่ไหม
Ja.
ไปเติมน้ำมันฝรั่งเศสนะคะ น้ำมันรถนี่แหละมันแพง ก็เลยต้องหา
Nach 300 Metern im Kreisverkehr die erste Ausfahrt nehmen.
ที่เติมนะคะ ที่ถูกๆเนาะก็มาดูนะคะ ฝนก็ตก โอ้ย ฝนตกค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ
Im Kreisverkehr die erste Ausfahrt nehmen.
ต้องใส่ไอ้ GPS เดินทางนะจ๊ะ เพราะว่ามาบ่ถือ <laughs> ไม่ใช่ที่นี่ เหรอ
Nach einem Kilometer im Kreisverkehr die zweite Ausfahrt nehmen.
Nee, nee.
บ่เคยมาเลยจ้ะต้องใส่ GPS มาเอา เพราะว่า <laughs> ครั้งแรกนะคะที่ตะเวนหาเติมน้ำมันที่ถูกๆเนาะจ้ะ
Normally we go Luxembourg now.
ปกติก็ไปลักเซมเบิร์กนะคะ แต่ว่าลักเซมเบิร์กมันแพงกว่าเนาะ
Luxembourg also cheaper than Germany, but now in French it's more cheap than in Luxembourg. Normally not.
<laughs> ปกติไอ้ฝรั่งเศสสิแพงกว่าประเทศลักเซมเบิร์กเนาะแต่ตอนนี้ฝรั่งเศสถูกน้ำมันค่าน้ำมันถูกกว่าลักเซมเบิร์กเนาะจ้ะก็เลยต้องมานี่ถ้าจังสั่นนี่โอ้ยอิหยังกับแพงกับพี่น้องคะที่นี่คือเยอรมันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ที่ไทยแพงอย่างเดียวเด้อทั่วโลกเลยจ้ะทั่วโลกเลย เศรษฐกิจโลกเนาะจ้ะบ่แม่นเศรษฐกิจเฉพาะประเทศเด้อจ้ะเมืองนอกเมืองนานี่แหละจ้ะ
Nach 300 Metern im Kreisverkehr die zweite Ausfahrt nehmen.
ก็บ่ไกลดอกจากบ้านกะ แต่เฮาก็บ่เคยมาเนาะเฮาก็ต้องใส่ GPS เอามันจังแม่นเนาะจ้ะการเดินทางเนาะจะบ่เสียเวลาเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นค่ะพี่น้อง
Im Kreisverkehr die zweite Ausfahrt nehmen.
เขาก็บอกว่า ไปจากช่องจังเลี้ยวจังซี่เนาะ
13 Kilo.
13 กิโลปาน นั้นว่าบ่ไกล
Folgen Sie dem Straßenverlauf für 6 Kilometer.
But not far same Luxembourg.
แม่นนี่แหละค่ะบ้านเมืองเพิ่นเนาะทางลงเนาะจ้ะพี่น้อง
Siersburg.
อันนี้เซียสบวก
Weißt du, wo wir auf der Burg waren?
ยะ
Das ist der Ort heißt auch Siersburg.
ฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้ยบ่มีแดดให้เบิ่งดอก
Heute ist Viizfest.
อดเอา Fischfest in Mexico นะ
Ja.
บ่ไปดอก กินไวน์ไวน์ฮ้อนเนาะจ้ะไวน์แอปเปิล
Glühwein.
คือไวน์นี่บ้านเมืองเพิ่นจ้าสะอาดสะอ้านดีอยู่ ในหมู่บ้านเขาก็สิมีไอ้อิหยังเกาะ ไอ้การวิ่งของรถนะจ๊ะว่าให้วิ่งเท่าใดจังซี่เนาะจ้ะ ห้ามเกินเนี่ยอันนี้เขาบอกว่า50เนาะค่ะเนาะห้ามเกิน เขาก็สิมีป้ายบอกนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ออกจากเขต50ความเร็ว50เฮาก็เร่งสปีดได้จ้ะมันพ้นหมู่บ้านเนาะ นี่ล่ะ
I think 30 years I not go with
30 ปีจ้ะบ่ได้ไป
When I young big car.
อันนี้ก็แล่นได้70ค่ะพี่น้อง เขาก็บอกตลอดเนาะค่ะบอกคือบ้านเฮานั่นล่ะว่าแล่นได้เท่าใดความเร็วของรถ นี่ เส้นทางไปฝรั่งเศส ก็โอเคอยู่ได้พี่น้องกะ ธรรมศาสตร์เนาะเบิ่งเนี่ย เขาไปหาเห็ดกันลืมๆ อันเฮาน่ะนะบ่มีเวลามีแต่เวียก เฮ็ดแต่งาน กะบ่ไปหาอะไรก็บ่ค่อยมักกินดอก เพราะว่าเป็นคนบ่มักกินเห็ดอันนี้นะจ๊ะมันเหม็นขิวๆจังได๋ดอก <laughs> กินได้แต่เห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดอันนี้ก็กินได้หน่อยๆแต่แพงบ่มักกินแต่มันเอ๊ะเป็นคนที่บ่มักกินเด้อ โอ้ ทุ่งข้าวทุ่งหญ้า
Bouzonville.
โอ้บ่ได้มาจากเถื่อโอ้สวย ว้าว พาดสวยงามมาก ฮะ น้ำมันเจ้าเบิดคักๆแน่ๆเนาะ โอ้ เร็วแล้ว ไอ้บอกว่าดับกลางทางเลย บ่มีน้ำมันน่ะ ขี่จนน้ำมันบ่มีวันนี้แม่เท่าวันเนี้ย ว้าว พี่น้องสวยมาก
Nach 800 Metern links abbiegen.
เป็น10 ปีแล้วบ่ได้ไปฝรั่งเศสเออสวย
Look here.
นี่เหรอ
Vielleicht.
เนี่ย พอๆกันนะประเทศเยอรมันกับฝรั่งเศส บ้านซองกับพอๆกัน โอ้ โอ้ปลาหลายเว้ย ถนนอันนี้ เลยนะทั่วเลยดิส ป้าหนาวบ้านนี้เจ้ายังมาปั่นจักรยานอยู่ติ อันนี้ไปสำรวจนะจ๊ะ ว่าต้องเติมจังไหนเขาบอกเอาเงินสดนะจ๊ะต้องใส่การ์ดใส่บัตรจ่ายอย่างเดียวเติมเองหรือก็จ่ายเงินเองนะจ๊ะ คันหนึ่งออกไปคันหนึ่งเข้ามา นี่แหละจ้ะถ้าเฮาบ่ฮู้เฮาก็เรียนรู้ไปเนาะ มันประเทศแต่ละประเทศบ่คือกันจ้ะพี่น้อง คนสำรวจ นี่จ้ะค่าน้ำมัน17 17.71เอ้ย1.71สองหัวตัวบ่ได้มีหัวเดียวคนละฝั่งแต่ว่า แล้วแต่ดีเซลหรือ อะไรอีกอะ ผู้ใดก็งงเป็นไก่ตาแตกเด้อบัดนี้ หลายคนก็บ่ฮู้เนาะจ้ะว่าอันละเจ้าบ่ลงไปก่อนเจ้าก็ มาเสียเวลาหมู่เห็นบ่ถอยกลับแล้วรถสีน้ำเงิน ไปเข้าผิดช่องทีล่ะ เวลาของเราแล้วทีนี้ ของแพงนี่ ผู้ใดก็ต้องหาหม่องถูกเด้อจ้ะ เศรษฐกิจโลกโอ้เฮ็ดให้คนย่ำแย่ไปเบิดเลย Andy ว่าบัตรนี้ฉันสิใช้ได้บ่น้อว่าซั่น โอ้ได้อยู่เว้ย คิดว่า เพิ่นบ่มีเลยได้ สีแดงเลยรถคันนี้ เบิ่งว่าสิเติมได้จักลิตรเนาะจ้ะเนาะ 79 ยูโร 97 เซนต์ 46 ลิตร 74 นะจ๊ะ